เออ ใจเย็น โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับทั้งไง นี่อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วจับเต็ด ห่านห่านเอาไปสิต้มส้มปลานะทุกคนมานี่ อ้าวสุกเลยปิ้งปลาเขาก็สุกและบาด อ้าวทักทายสวัสดีทุกคน วันนี้ก็ออกมาอยู่เที่ยงหน้ามาใส่เบ็ดนะ เฮาพอดีมาตะเวียกแล้วก็ว่าสิลงไปยามเบ็ดค่ำๆจ้ะนะ อ่าพอดีออกมาแล้วเพิ่นว่าสิชวนไปยามเบ็ดเลย ใส่ไว้หลายๆอยู่บ่
หลายอยู่
เบ็ดเพียกบ่หรือว่าเบ็ดขัน ทั้งเบ็ดเพียกเบ็ดขันเนาะ
เหยื่อเป็นขั้นแล้วเป็นเพียก
เนี่ยกระปูบ่
เหยื่อกระปู
ผู้น้อยแถวนี้แถวให้น้องให้หน้านี่เนาะ
แท้หน้าอันยักปูกัน
เอาทุกคนเจ้านายเฮาไปลุ้นนำกันว่าสิมาหรือบ่มามื้อนี้ เนาะมันก็ว่าบ่ได้ได้เบ็ดในน้ำ บ่ฮู้ว่ามันสิกินหรือบ่ อันนี้เฮาก็ นั่งกินกาแฟจิบๆไปถ่าเจ้านายเฮาจังไป โอ้ยเกียแตกนี่ก็แอกแอกแอกนี่หมดคืนแล้วมื้อนี้
อืม
ฝนก็ตกพายุก็เข้าคนเอ้ยคันแม่นว่าช่วงแดดๆนะ จะได้มื้อมื้อหนึงได้บ่สิบโล
สิบโล
โอ้มื้อหนึง
ห้าโล
บางมื้อก็ห้าโลบางมื้อสิบโลได้มื้อแดดๆเนาะ
อืม
กินดีอยู่แต่ว่าฝนตกนั่นนี่บ่อยากปานใดแหละ แต่ว่าเราไปลุ้นนำกัน นี่นะคนเนี่ยของเราก็แม่นกระปูน้อยนี่ โอ้ เบ็ดจากลังนี่ฮอดบ่ สามสี่ร้อยลังนี่
เออสามสี่ร้อย
เปียกคือว่าสามโตงสี่โตงเนาะ
เออสี่ห้าโตงก็แล้วเถื่อ
เปียกห้าโตงโอ้
สี่ห้าโตง
โธ่ จัดไปวันนี้จักโมงแล้วเผื่อเขาแล้วเลย เอาทุกคนวันนี้ไปกับ เซียนเพิ่นเนาะไปกับหัวหน้าสันเพิ่น กระปูน้อยนี่ก็บ่อึดแถวหน้านี่ ย่านี่แม่นปลาคอมันสิกินกระปูนะทุกคน คือว่าเบ็ดกระปูนี่มันมานแล้วนี่ ถ้ามันแดดนะกินดีอยู่ป่านี่เนาะ อันนี้เราบ่แดดจังหน่อยฝนตกมันเหมือนมันเว้น เบิ่งจักสิมานบ่มานแล้วมื้อนี้นะ เอากลับกลับพวกเจ้าบ่ไปกันยัง ลบๆสมาชิกนะ
ลบลบลบ
เออสิไปลอยน้ำให้จังได๋ น้องมาก็อยากไปนำแต่ว่าไล่มันกลับแหละไปก็พอดีไปหาลอยน้ำต้มเตรียมต้มเตรียมเนาะพอดีกวดเบ็ด อ่าห้องกำลังอยู่โอ้น้ำท่วมแต่ชุดก่อนผมยังบ่ทันบกอยู่แถวนี้พิลึกพิโลไปโอ้บอกให้อยู่เที่ยงก็บ่อยู่ไปยังอ่าจะเป็นจากมาน้ำทะเลเจ้านี่อ่ะตอนนี้เขาก็มาหอดเบ็ดทำแล้วเนาะทุกคนใส่เบ็ดลอยนะเบ็ดเพียกหรือว่าใส่ลอยยังไว้ร้อนอยู่บ่อืมยังบ่ร้อนเบ็ดเพียกนี่เขาต้องใส่ลอยๆไว้นะทุกคนประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาเบ็ดนี่ให้ประมาณว่ากระปูนี่มันถึงขี้ดินนะมันใส่จมๆนี่ถือว่ากระปูมันสิไตไว้แล้วมันสิของน้ำก็ซ้ำนี่แหละเนาะประมาณเพียงเลยหัวเข่ามาหน่อยนึงโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับทั้งไงนี่ทุกคนโอ้ใส่พอดีงามเลยนี่อ่าอันนี้มันป้าน้ำขุ่นโตมันสีสีขาวๆนี่เลยเนาะ
อืม
ถ้าเป็นน้ำใสนั่นโตมันสีเข้มๆกว่านี้อ้าวหนึ่งแต้มแล้วแค่บอลที่เขาใส่นี่มันเป็นไหหน้านะทุกคนไหหน้าแต่ว่าน้ำมาท่วมมันแล้วก็น้ำมันน่าลงเนาะหลายบอลก็ลงแล้วแต่ว่าแถวบอลเขาใส่เบ็ดนี่มันยังมาลงน้ำยังลายอยู่ป้านี่ถ้าว่าแดดๆนี่พอมีลายอยู่มันนี่ฝนตกฝนตกแล้วก็บดมันมือป้ามันก็บ่ค่อยพอบ่ค่อยกินเหยื่อแต่ยังพอได้มีอาหารแรงอยู่ดอกมันนี่นะเนาะสุดไปหนึ่งตรงเลยยังลังได้แต้มเดียวถือว่ามันสุดตรงนั้นแหละเจ้าผูกเพียกนี่ต่อยาวไปเลยเนาะ
อืม
อืมโอ้นี่ฝากข้างหน้านี่ปลาหกนี่ก็มีน้ำทุกคนแต่ว่าเขาขาดมูลปลานะเนาะ
พันมันปลา
เราจะไปดูมูลปลามันนี่
ยังมีนะ
มันเป็นแป้นอยู่
ต่ออยู่แล้ว อันนี้ซอกตรงได้ไหม
กำลังสุดไปช่องตรงนี่
อืม
ลักสุดท้ายของตรงที่ช่องได้จักแต้มแต้มเดียว
แต้มเดียว
<laughs> เอาโอเคอยู่ดอกวันนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนาะกีนี้เขาสุดเพียงช่องตรงได้อยู่แต้มหนึ่งก็ยังพอได้ลุ้นอยู่ดอก ฮะ มีแต้มอีกแล้วมีแต้มอีกแล้ว คนมีแต้มอีกแล้ว <laughs> จะตกใจ โอ้ ใหญ่เติบนี่ เอาไปจับนี่ โอ้เกาะแข็งเลยกัน เปิดเปิดผาคอง นี่ใส่งามๆเลยตัวนี้กัน โอ้ กระปูนี่กินมินเนาะส่วนไล่บ่ค่อยอื่น
อืม อ่า
อ่ะเนี่ยเข้าไป นี่ก็แคบมันแบบนี้ เนาะ
อืม ก็แค่มัน
เออปล่อยลงมานี่ไป สองแต้มแล้วทุกคนยี่ นี่แล้วทุกคน นี่อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วจับเต็ด มีแต่ตัวขาวๆเนาะ
อืม
ส่วนลายปลาน้ำขุ่นมันจะขาวๆในนี่แหละคน โอ้บางนี่อื่นเลยมันบ่
อืม
กันอื่นนี่เราต้องเอามือทางเบ็ดได้ทุกคน
อืม
เป็นยังขี้ข้านขี้ข้านปลดปลดไปมันก็ตายเนาะ
อืม
มันอื่นเล็กตัวนี้
ตัวนั้นก็ถือด้วย
หลังจากนั้นแล้วเขาก็ เบ็ดตัวใหม่มามัดใช้บอลที่เขาปลดปลาไปนี่ นี่เขายังลายอยู่บ่
อืม
อ๋อยังลายอยู่ โอ้ม้วนแล้วมันนี่นะมีหลุดนี่แหละทุกคน เนาะ
ไม่ใช่
อ่าเส้นที่สามนี่ สองโตแหละ <laughs> สุดท้ายเบ็ดขั้นนี่เขาใส่อยู่บอลหกหกพุ่นแม่นเนาะ
อืม
เออแถวแคมป์ป่าไผ่ป่าหุลิงเนาะ
อืม
เฮานี่หากินง่ายๆโลดใส่แถวกลางไหหน้าไปโลด <laughs> ขี้ขาดมุนปลา
ขาดมันปลา
ไปจะไปดูมุนปลา อ่าอันนี้มันสามโตงเนาะมันชุดอยู่นี่นี่ทุกคนพอดีชุดอยู่หลักตัวนี้เนาะ วันนี้เขาก็สิกลับไปทางบอลเขาลงพุ่นแหละเพราะว่าอีกสองโตงเขาไปใส่อยู่ทางลังพุ่นแหละ เขาก็สิยางรัดไป ไปยางเราไปตามเพียขึ้นนี่ก็ฮอดเอ้าทุกคน ตอนนี้เขาก็ฮอดตรงที่สี่กับตรงที่ห้าแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นน้องกันว่าสิ มานคือวังกี่นี่บ่วังกี่ได้ห้าโต ตัวนี้แค่ในน้ำหมดเลยก็ได้เนาะ
อืม
ตัวนี้ร้อนขาดโห
ขาดตัวนี้
<laughs> ที่เป็นตัวใหญ่ตัวน้อย ขาดตัว ฮะโอ้ นี่ตัวสังกระปอกนี่ก็ดีดแห้งกันแท้
อืม
<laughs> นี่ได้อยู่สักประมาณดับผานี่แหละ ปู้ทงนี่ก็ได้เนาะ <laughs> ลักทงลูกมาบ่นี่ <laughs> ทงลูกไปไปโรงเรียนลูกที่เขาโรงเรียนเลยนะที ตัวนี้กินบ่เลิกบ่
กินบ่เลิกตัวนี้
กินบ่เลิกปานใดตัวนี้เนาะ ตามหญ้าตามหญ้า ป่าพอกเสียงปัวปัวโอ้โห เป็นมวนแท้หักต่อเฟืองนี่ก็ขนาด อ่ะอันนี้มันตรงที่สี่ ที่ห้าเนาะเริ่มจากจุดนี้ ฮะ ฮะ คืออะไร เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ โหตัวใหญ่ๆมามามาเอาของมา ใหญ่เติบเลยตัวนี้นะ โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ใส่บิ๊กเลยนะทุกคน โอ้ นี่ทุกคน โอ้ ใช้กำลังดี อ้าวเรียบร้อยโอ้ ใส่ใหญ่เติบต้นอ่ะอันนี้มันตรงที่สี่ ที่ห้าเนาะเริ่มจากจุดนี้ ฮะ ฮะ คืออะไร เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ โหตัวใหญ่ๆมามามาเอาของมา ใหญ่เติบเลยตัวนี้นะ โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ใส่บิ๊กเลยนะทุกคน โอ้ นี่ทุกคน โอ้ ใช้กำลังดี อ้าวเรียบร้อยโอ้ ใส่ใหญ่เติบต้น ต่อทางก่อทางข้างแบบนี้เนาะ ปล่อยลง อันนี้ช่างไปขี้เหงื่อนี่แหละไล่แท้ โอ้ยของ เที่ยวปลดแต่ต่อเฟืองนะเฮา เที่ยวปลดปลายังไข่อยู่ดอก บ่ร้อนซะ ขี้เฟืองอันนี้
ได้คือหนึ่งบ่ไม่ออกกันนะ
ปาดแล้วเนาะ ถ้าว่ามันจุ่มๆไม่รีเนาะ
ถือเองมันเถอะมันมันไป
หลอนตัวนี้จะพัน โอ้ เม็ดจนพันกัน สุดบ่
สุดแล้ว
แล้วขึ้นมาเลย
อืม
กับขาย
กับขาย
โอ้เหี่ยเขายังลายอยู่เลย
อืม
อ่ะจบเพียกเลยทุกคน เพียกเข้าหาตรง ได้อยู่ได้ป้าประมาณ หก เนาะอ่าหกโตนี่แหละ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันอยู่เที่ยงแล้วว่าว่าน้อยในลายฉันได้ โอ้ บอลบอลตัวเล็กนะส่วนลายปลามันจะมีตัวใหญ่นะทุกคนคันว่าน้ำตื้นนี่ปลามันบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก เออพอ พอกินอยู่ซ้ำนะเนาะซ้ำดำผ้า ภาษาบ้านเฮาว่าซ้ำดำผ้า ใส่หนองมา ขึ้นแล้ว ปลากะโลหนึ่งเศร้าห้าพันห้าสามสิบพันนี่
เออ
เออ เช้าอาทิตย์เมื่อกี้นี่มันแดดๆนะ นามันได้สิบเจ็ดโล เป็นประกาศเข้าบ้านมันวะอย่างเขาว่า <laughs> มันลายเกินเนาะ
หลาย ถือเรื่อง
นะ ถือเกินลังเลยแหละ ย่ามมือหนึ่งสามเที่ยว <laughs> มันมวนที่เนาะ
อืม
อ่า มาหอดที่พักแล้วทุกคน อืม อืม นะ นั่งดู ว้าว ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ ออกสของเนาะ
ขังกันเนาะ ขังไว้ครับว่า
อืม
โอ้ ใจเย็น โอ้โห เอาเอาเอาสิไปใช้ โอ้ การออกใส่เบ็ดนะมันยาว แก้วนี่ครบมันครบมันหน่อยปตีกระทางอันนี้จุดประสุดป่า
อืม
คดนั่นนี่มันสิบ่ตายป่ะนี่บ่ตายป่ะ
ได้แล้ว โอ้ย
ไอ้น้องเนาะ อ๋อจนบ่สุดกระทางซีนะทุกคนแต่ละโตนะห่านห่าน ปกปกปกอ๋อยังหาวอยู่ได้อยู่ประมาณสองโลทุกคนเลยเดี๋ยวเราพักผ่อนกินข้าวแล้วเราจะลงไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะเบิ่งว่าพอปลามันก็กินดีอยู่มานี่แดดมีบ่หลายอยู่แต่ว่าปลาก็กินดีอยู่ปกติคันแดดนะปลามันสิกินดีนะทุกคน
บ่บ่เบิ่งดูป่าหลายปานใด
จัก จักพี่ยักษ์เจ้าเท่าไรนะ
เราเบิ่งแบบบาย
ใส่เบ็ดขั้นบ่
ใช้เพียกมึงใช้
ไม่ลุมหมดแล้ว
กูบ้าบ้านะ บ่ไหวแล้วหนักปวด
ป้า จะไปเห็ดโหหาโต้นี่มันช่องโลมันบ่นี่เห็นไหม
ประมาณโลประมาณโลหนึ่งโลปลา
โอ้ละลายแท้เบิ่ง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 ปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้คืออยู่ได
เอา เอายังบ่ได้หมดเลย
เอายังบ่ได้หมดบ่นี่
เอาคนเดียว
หากได้คันเบ็ดคือทอนมื้อแหละซะ
ถอนส่วนหนึ่งนี่สามโมง
อ้าวสวัสดีตอนเช้าทุกคนเมื่อคืนนี่ก็ว่าสิไปยามเบ็ดเลยแต่ว่าฝนตกอากาศเย็นๆแน่ก็เลยบ่ได้พากันลงนอนเมื่อคืนนี่บ่ได้ลงซ้ำเดี๋ยวตอนเช้าแล้วว่าสิพากันลงไปยามอีกเดี๋ยวตอนนี้เราก็นึ่งข้าวเป่าไฟไว้ถ้าขึ้นมาแต่ยามเบ็ดพอดีกินข้าวกินน้ำเนาะไม่ใช่
ไปได้บ่ไงคือบ่ได้ออกมา
อ้าวมันก็ออกมาอยู่ตัว
ไผก็บ่ได้เห็น
โอ้เพิ่นมาสู่แต่เช้าเลยทานก้อยนี่
โอ้ย
เปียกจักตรงเฮ้ย
เดี๋ยวช่องโต
เปียกสองตรงบ่สองตรงหันได้ยินเขาว่าเมื่อวานนี่ได้ห้าสิบโล
โธ่
<laughs> คือสิเป็นตะลุยเลยติ
มีตัวด้วยแท้เดี๋ยวช่องโตวันนี้ก็ตอนแรก
สองโตสองโตก็เอาเลย
ว่าในตอนเช้าเฮ็ดตัวเดียว
อืมนะใครกวนนางเก้าขี้กากลิ้นตัว
เออ
มาทุกคนเอาไปยามเบ็ดกันอีกตอนเช้าหาเหนียวไปพร้อมได้เพิ่นเลี้ยวไปทางไหนก็เห็นตั้งแต่น้ำ อากาศก็เย็นๆทำมันนี่คนเอ้ย ขี้ข้านมันอยากลงน้ำหมดแล้วนั่นนี่นะ เมื่อคืนนี่ก็ว่าสิพากันมาอยู่แต่ว่า ขึ้นมาตั้งเที่ยงแล้วมัน อากาศเย็นๆฝนตกลิ่นๆหน่อยๆนอนม่วนขนาดทุกคนเลย ก็เลยบอกกันว่าโอ๊ยนอนก่อนตอนเช้าเขาจังพากันไปยามอีกว่าซั่น
ครับ
คือว่าเนี่ยมีแต่ลังหลอนๆนะบ่เห็นมีป่า ตอนเช้า อ่า โอ้ร้อนดีเนาะตอนเช้านะ ป่าบ่ติด
เอาบ่หือ
โอ้ยหาเอาก็ได้
โอ้ยยามหลอก
เออไปรอยาบหลอบเลยป่ะ เออ มีแต่หลอนกับหลอน
อยู่ผู้ซองอยู่ผู้ซองโตอยู่พี่สามโต
ใส่ทางได้เบ็ดนะ แถวป่าได้มีบ่แถวป่านะ
บ่ บ่ออกได้มีแต่ที่วางผู้ แต่จะเที่ยง
อืม ยัง โอ้ย ไม่ได้ว่าปูปลาหรอกฮะ ฮะฮะ นี่ คือแล้วทุกคนลังนี่ โอ้โอ้โอ้นี่นี่นี่ แล้วแล้วลังนี่มาแล้วนี่ เปิดของก่อน โอ้ ใจเย็น กินเหลือกแท้มอนี่ กินเหลือกเลยเอาไปทางซ้ายเบ็ด <coughs> ไปทางซ้ายเบ็ดเลย มาแล้วมาแล้วเฮาในตัวหนึ่งเลย อ้าว พอดี <coughs> สุดเพียกหาตรงได้ป้าตัวหนึ่งเช้า ปู้ คักคัก เอ้าสิพากันขึ้นมากินข้าวก่อนทุกคน เช้านี้ได้อยู่ตัวหนึ่งนี่ เนาะ ก็ได้กินอยู่เช้านี้ก็ คืนนี้ได้สี่ห้าโต เอามาหอเที่ยงแล้วตอนนี้ก็ สิตั้งไฟเฮ็ดกินกินข้าวก่อน เพราะว่าเมื่อเช้านี้เขานึ่งข้าวไว้อยู่ วันนี้มาหอดก่อนเลย
นี่แหละเอาป้ามากินเลย
ได้แต้มหนึ่งมันนะ เดี๋ยวไปถอกรวมกันกับหมูมัน นะเมื่อคืนนี้เขาก็ได้ สี่ห้าโต้อยู่ได้ทุกคน อ๋อ เอ้า นี่ขังกันกัน ได้อยู่สี่ห้าโต้เมื่อคืนนี่ก็ โตใส่งามๆได้ทุกคนรุ่นนี้ขึ้นไปพอแหละสองตัวโล เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำปลาก่อนอย่ามันตาย อ้าวเสร็จตัวหนึ่งบ่นี่ โอ้ตัวใหญ่นี่ จะได้เด้มีแต่ขันชมได้ไว้ เป็นน้ำทังเขาคังเนี่ยมันหน่อยเนาะ อ่า โอ้พอได้อยู่ได้กินเลยทุกคนเลย เอาไปสิต้มชมปลานะทุกคนมานี่ ปลาหาใหม่ๆสดๆนั่นเองยังดีเนี่ยโอ้บอกเลยเลยว่าสุดยอด โอ้แดงทุกคน
อืม
เอาเครื่องหอมลงไป
โอ้ไข่เด้อมาแดงก็ได้
อ๋อมีแต่ไข่เนาะ
อือ
อ่าน้ำเดือดแล้วเอาปลาลง สองคนกินตัวใหญ่ไปแล้วก็ได้ทุกคนสำนี้ก็ถือว่าอิ่มๆแหละเพราะว่าเฮามีปิ้งปลาอยู่
ยิงปีก
พริกตำแจ่ว
ตาแจ๋ว กินกับปลาขอ
เติมเกลือลงไป ตามด้วยพ่อใหญ่ชู้ โอ้ยหอมเลยเด้ กลิ่นลอยมาเตะดังถวยๆได้นี่ เอ๊ะในลายว่าเนาะป่าเธอ ยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยมาแล้วพู
เออ
โอ้โห
ยังทันกินข้าวอยู่
คือมานแท้ยังย่างน่ะตายป่ะนะใช่ป่ะ
ตาย
โอ้
โอ้ตัวใหญ่นี่ตายเนาะ อือฮึเสียดายเด้ไปเห็ดแห้งขนาดนะฮะ
บ่บ่กินข้าวนำกันก่อนบ่
กินข้าวกินข้าวมา
กินข้าวก่อนติ
อ้าวสุกเลยปิ้งปลาเขาก็สุกแล้วบาด มาทุกคนกินข้าวนำกันได้แต่คืนนี่นะสุเฮานะ
ข้าวยังไม่ได้
โอ้โธ่
เอา
อ้าวปิ้งปลาเขาก็สุกแล้ว มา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 กินข้าวนำกันทุกคน
อย่างนั้นมันเสีย
นี่
อ่า
เพิ่นนี่ฮักก็มาป้าคอตกใหญ่ตายหมดเลยนั่นแหละไปย่ามไปใส่แต่บ่เอิดกันมันเป็นนั่นแหละ มันมาตายป่านะเอิดกันแต่แม่เนาะอย่าแต่หมู่เฮ็ดเบ็ดบ่ลักยามดอก
ยังบางนั้นอีกเดี๋ยว
อ่ะข้าวกันหนึ่งเช้า
อืม
นี่ข้าวเด้อทุกคน ต้มปลามานี่นะปลาหามาใหม่ๆแล้ว จะปลาปะ
แล้วให้หน้านะ
ปิ้งปลาเนี่ยนี่ ทุกคนพยายามขึ้นอย่าหาตัวเนาะ
บอกให้พยายามเขาบ่ไป
อืม
นี่ยังไงหากระบอกอยู่
จากเบ็ดอยู่ในชาย <coughs> ไปว่าคอยไปหลักยามอีก เนาะเดินเท้าก้อยกินข้าว เปิดมากก็มามากเฮ้ย บุกินบ่ข้าวนี่ เครียดบ่พยายามเบ็ดเบิร์นนะ อืม ประมาณนี้ปลาตายได้เนาะ
อืม
มาเฮาคือบ่มานคือหมอ
ใส่บ่ได้หกอ่ะ ถือกระบอกล่าง
เบอร์หกนั่นนะ
อืม
หาแถวหน้าอันตัว โอ้ยอยู่ป่าอยู่ดงกินข้าวกับหยังก็แซ่บ
อืม
นั่นก็ต้มปลาเนาะ
อืม
เบ็ดขั้นเดี๋ยวยังจะล้างจะบ่ใส่ เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน พักผ่อนก่อน เอาพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ